เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักเข้าสู่รายการอรมานจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็น AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนซูไดมัลติแคร์และวิกซอโกรค่ะ
<laughs> วันนี้คุณมีอะไรมานำเสนอฉันคะ
สวัสดีค่ะเจ้าคุณพี่
ว่าเจ้าคุณน้อง
ดิฉันคืออีนางคำดวง
อีนางคำดวง
ค่ะ
ใครเป็นเจ้าคุณพี่
พี่เป็นเจ้าคุณพี่
ฉันก็ไม่อยากเป็นเจ้าคุณพี่วันนี้อยากเป็นเจ้าคุณน้อง
อยากเป็นอีนางคำดวง
ไม่อยาก
แต่วันนี้
เอาตัวจริงเข้ามาดีกว่า
อยากหรือไม่อยากแต่วันนี้เรามีดารานักแสดงจากละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะคะ
จาก เรื่อง น่าดูมากนะคุณเรื่องนี้มันสนุก
อยากเจอหรือยังไปพบกับน้องแบมสรารีกับคุณอาอี้ผิงจันยาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงเข้ามาแล้วเราก็ต้องฉากหลบก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหออร่ามากอะออร่าพุ่งอะ
เชิญคุณน้องแบบก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการเราสว่างไสวมากเลยอะ
ตรงนี้เลยค่ะ โอ
สวัสดี้ค่ะ
ย
ทำไมผิวดี
พี่ธงทอง
ไม่ต้องเปิดไฟก็สว่างออร่ามาค่ะ
จังลูก หนูทำบุญด้วยนีออนหรือเปล่าก็ทำไมหนูแสงสว่างขนาดนี้
ไม่ค่ะดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
นะคะ
ลืมนะ
เราเล่นค่ะ
โอ้โห
เป็นแท้ง
เป็นแท่งเลย
ในเรื่องนะคะ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง
ค่ะ
หนูเล่นเป็นใครลูก
เล่นเป็นยี่สุนค่ะยี่สุนเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นคนรักเก่าของพี่เจมส์จิค่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็นลูกคุณหนูอยู่ที่ตราดค่ะเป็นทะเลแบบว่าเป็นพีเรียดแต่อยู่ติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเนาะแปลกนะคะ
แปลกไม่เคยเห็น
เออใช่ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างคืออยากจะคิดอะไรอยากจะอะไรก็เอามาใส่ในนี้ให้มันสนุก
ทะเล
แล้วเป็นทะเลที่ใส่ชุดแบบสไตล์ร5 ค่ะ
สไตล์เหรอฮะเอาส
ใช่ค่ะ
ิ
วันนี้มากับ
มากับ
อาอีค่ะ
อาอีอาอีโทษนะคะอาอีตอนนี้ อะไรยังไงบ้างครับเกี่ยวกับชีวิตคุณอาอี
ทำร้านอืม
ก็เปิดร้านคาเฟ่อยู่บรรทัดทอง
ร้าน อ๋อเหรอคะอ๋
ร้านอะไรเนี่ยหนูไปบรรทัดทอง
อย่านคนดังนะย่าน
ใช่
บ่อยเหรอคะไปบ่อยเหรอคะ
บรรทัดทองเนี่ย
หนูไปบ่อยมากหนูเคยคิดจะไปเปิดที่นั่นค่ะพอหนูไปเห็นราคาค่าเช่าแถวนั้นโอ้โห
เออ
แพง
อาอีชื่อร้านอะไรคะ
บรรทัดทองคาเฟ่ค่ะ
บรรทัดทองคาเฟ่
บรรทัดทองคาเฟ
ก็คือ
ขายอะไรบ้าง
่
ตอนเช้าเป็นร้านกาแฟแล้วก็มี brunch มีอาหาร
กาแฟ มีบรันช์ด้วยมีอาหาร
ตอนกลางคืนก็จะเป็น
เป็นคาเฟ
แอลกอฮอล์นิดนึง
มีสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ได้
นิดนึง ใช่
นะพบปะสังสรรค์ล่าเริง
ใช่ใช่
แหนเหมาะกับพวกเราเลยนะเฮฮาปาร์ตี้
จริง และความสนิทสนมกันทำไมถึงวันนี้ทำไมถึงไม่เอาเพื่อนแต่เป็นอาอีมา
เพราะว่าอาอีเป็นคนหนึ่งที่ทำอาหารอร่อยมากค่ะแล้วก็
นี่วันนี้เราได้กินของอร่อยแน่
ใช่แล้วคือประมาณมันมีเมนูหนึ่งที่เป็นเมนู signature ของคาเฟ่เขาบอมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ชิมวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เมนูนั้นคืออะไรคะ
คือ
สปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนค่ะ
นี่แน่
ได้เดี๋ยวเราไปถามรายละเอียดตอนเข้าครัวแล้ว
ราคา ต้องเพราะฉะนั้นเราบุกครัวค
ได้
ลุยเลยค่ะ
่ะ
วันนี้น้องแบมกับอีผิงก็จะมาทำสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนละให้ได้ชิมกันรับประกันความอร่อยไว้ก่อนเลยเพราะว่าเปิดร้านมาแล้วล่ะช่วงหน้าอร่อยแน่ เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม และเป๊ปซี่
เย้นี่นะคะ พริกแห้ง
แต่ว่าหนูมีนี่นะคะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำเหมาะสำหรับปรุงรสต้มยำรสชาติเข้มข้นผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีวางไว้ตรงนี้เผื่อจะใช้
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวแกหยิบของที่อยู่ในตู้เย็นให้
กระทะนะ
ตามมาติด
และพี่ไก่ก็เสิร์ฟวัตถุดิบต่างๆดังนี้ให้กับอาอีและคุณหลานแบมได้ช่วยกันทำถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันได้เลยครับผม
สิ่งแรกที่จะทำอะไรคะให้น้องแบมทำ
ใคร
น้องแบมทำ
ให้บำผัดเบคอนใช่ไหมคะ
ให้แบมทำ
เบคอนโอ้
ค่ะ
เบคอน
แม่คุณ
โอเคได้เลยค่ะ
แบมแล้ว
ค่ะ
อีผิงเนี่ยจริงๆแล้วอีคือน้องแม่
เป็นน้องของคุณแม่ใช่ค่ะ
เป็นอีที่สนิทมาก
ใช่ค่ะ
เด็กด้วยค่ะยังเด็กใกล้ๆกันอายุใกล้ๆกัน
<laughs>
เอาอึ้งไป
ไออีเกือบเชื่อแล้วเกือบเชื่อใช่เหรอ
<laughs> อึ้งไป
นะฮะ
หนู
เออค่ะ
น้องมีวีรกรรม
อาจจะแบม
ขอบคุณค่ะพี่ไก่
อะไรบ้างคะตอนเด็กๆไออีทำได้เลยทำได้เลยนะหนูสัมภาษณ์ไปหนูทำไป
อ๋อ
โอเค
อันนี้จะใส่
เรา
ค่ะ
อันนี้เราแบบเอาเกรียมๆเลยใช่ไหมคะอีผิง
ถามอีดู
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ให้น้ำมันมันออกอาจจะแบบ
ขอบคุณค่ะพี่ไก่
เอาให้กรอบหน่อยไหมคะ
น้ำมันเบคอนอะไร
อ๋อนั่นรอน้ำมันเบคอนนะ
ได้ค่ะ
รอน้ำมันเบคอน
ได้เราได้
เขาจะหอมเดี๋ยวก็มาผัดอันนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวผัดอันนั้นก็ได้
ไปผัดอันนู้นได้ได้เลย
อันนั้นทอดพริกป่ะ
โอเค
เอาใส่หม้อดีกว่าไหมพี่ใส่หม้อเล็กๆ
ร้อนอ่ะ
หนูอย่าร้องสิลูก
โอเคค่ะ
หนูร้องเลยก็
เดี๋ยวเขารู้
ดูทรงแล้วหนูเข้าครัวบ่อยน้ำมันกระเด็นร้องกรีดการ์ด
ตกใจ ไม่ผิวเขาขาวเดี๋ยวกระเด็นใส่ผิวเขา
ผู้พองนะผู้พองนะ
ใช่บางคนต้องสวมถุงมือเวลาทำกับข้าวนะเธอ
หลานคนนี้เราก็เลี้ยงมาเนี่ยห่วงเขาไหมห่วงไหม
ก็ไม่ห่วงนะคะเพราะเขาดูแลตัวเองได้
เหรอแล้วมีหนุ่มๆมาเกาะแกะเราทำไง
โตแล้ว ก็ไปกันหมู่เขาเลยไปด้วย3 คน
ไปด้วยสามคน
ไป 3 คน
ไปด้วยเลย
ไปคุมด้วยเนาะไปคุม
ไปด้วยใช่
โอ้ย
อยากทำ
พี่ไก่
อยากทำไม
support เขาทุกเรื่อง
support ทุก
อย่าไปกลัวมัน
โอเคค่ะ
มันต้องแพ้เรา
โอ้
เอาที่อร่อยนะ
อันนี้กระเทียมบุบไหมคะ
ถ้ามันจำเป็นต้องเผ็ดก็ต้องเผ็ด
พี่ขาบุบนะคะ
บุกค่ะ เหลือนิดนึง
ไฟแรงไปไหม
อืม
บุกแบบฝรั่งเนาะ
ได้นิดเดียว
ถนัดเฉพาะอาหารอิตาเลียนหรือว่า
เปิดทุกวันไหมคะที่ร้าน
เปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันตั้งแต่กี่โมงคะ
8 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะเจ๊แบมพอแล้ว
เจ๊แบมพอแล้วแบม
โอเคค่ะ
เอาพี่ไก่ขึ้นให้
เจ๊แบมพอของเราพอไหม
พอแล้วค่ะหนูปิด
พักไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะใช้น้ำมันทำ
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะมาผัดตรงนี้ต่อได้เลยเปิดปุ๊บ
ย้ายมาทำตรงนี้
เนยอยู่นี่นะคะนี่อยู่นี่
อ๋อปกติทำอาหารได้หลายแบบอาผิง
อี
ใช่ค่ะ
อีผิง พูดเรียกอีแสดงว่าเป็นมีเชื้อสายจีน
ใช่ค่ะ
ใช่
แหมเธอขาวสวยขนาดนี้
จริงๆจริงๆเขาเป็นน้า
ดูจาก อีอีด้วยไง
ทำไมอ่ะ
<laughs> พี่ธง
ทำไมอ่ะทำไม
ก็อีก็
เขา
น่าจะผิวเดียวกันหนูอ่ะ หนูก็สงสัยเอ๊ะอี
<laughs> เขาอยู่ตากแดดเยอะไงคะแบบว่าทำงานเข้าครัวเออใช่ค่ะ
ชอบเล่นกีฬา outdoor
อือฮึ
เอาประมาณไหนคะเนยใส่ไหมคะหรือพอแล้ว
ใช่ไม่พอละค่ะ
พอแล้วไอ้นี่ใส่หมดไหมคะ
หมดไหมหมดก็ได้ค่ะเดี๋ยวแบ่งกัน
เดี๋ยวไม่อิ่มพี่ใส่ไปเถอะ
ใช่ค่ะเผื่อติดใจนะคะ
น้องแบมตอนเด็กมีวีรกรรมอะไรที่แบบว่าสร้างความประทับใจให้เราไหมวีรกรรมหรือ
โอ้เขาไม่ค่อยเขาเรียบร้อย
หรอเป็นนักแสดงไงอ่ะเรียบร้อย
เหรอ
กล้าแสดงออกได้ยังไงเนาะ
<laughs> จับ ค่ะนั่นน่ะสิคะจับพลัดจับผลูมากเลยค่ะตอนแรกไม่รู้ว่าแบบโอ้โฮเป็นนักแสดงต้องใช้ energy เยอะขนาดนี้ค่ะพี่ธงเพิ่งทราบตอนแบบเปิดกล้องเลย
ค่ะ ตอน มาแสดงแล้ว
ใช่ค่ะ
และบท character ตัวยี่
เอาค่ะ
ยี่สุนยี่สุนค่ะ
อะไรนะยี่สุนเนี่ยเป็นยังไง
ยี่สุนเป็นถ้าเทียบอาหารเป็นหัวหอมค่ะ
นี
เพราะว่าเขามีหลายชั้นมากและ
่
หัวหอม
แต่ละชั้นไม่เหมือนกันเลย
เอ๊ะแล้วใครจะเป็นคนปอกหัวหอมนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
ถ้าเทียบ เป็นหัวหอม
ใช่ค่ะ
มันลึกมากมีความลึก
มีหลาย layer แล้วก็แต่ละ layer สีไม่เหมือนกันรูปลักษณ์
อ่า
texture ไม่เหมือนกัน
นี่คือ character ละ
ของยี่สุนใช่ค่ะ
ยี่สุน โอ้โหหนูเก่งขนาดนี้เลยเหรอตีความตัวละครออกมาเป็นหัวหอมได้
คือ <laughs>
เอาสิ
อ่ะ
อันนี้สำหรับคุณหลาน
ทานไม่ได้
ใช่
นะคะไม่ใช่จำหน่ายถ้าจำหน่ายเนี่ย
ก็จะโหแซ่บเลย
จะต้องมีพริกบุกอะไรต่างๆนานาใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใส่ได้นะคะอยากลองชิมสูตร
งั้น
original ค่ะดีไหมคะ
original หนูก็จะทานไม่ได้อะสิลูกเพราะ
ใช่ไม่ได้
<laughs> อ๋อเหรอ
ว่าคุณอาอีบอกว่ามีความเผ็ดแซ่บ
เผ็ดแซ่บ โอเคค่ะ
พี่ธงตัวละครไม่มีใครบอกว่าฉันเป็นคนร้าย
ค่ะ <laughs>
ฉันเป็นคนดีฉันปรารถนาในสิ่งที่ฉันทำถึงจะเลวถึงจะร้ายฉันก็เป็นคนดีอ่ะ
ใส่จานได้แล้วค่ะ
ใส่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ยากเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูฟังความที่เล่าเข้ามาเนี่ยตัวละครคือหัวหอมค่ะมันมีหลายชั้นหลาย
ยากมาก
layer มากแล้วอยากได้หนูต้องได้
<laughs> ใช่
ยากมากอ่ะเนี่ย
ใช่พี่ธงต้องไปดูนะคะเป็นเรื่องหนึ่งที่บอมทำการบ้านหนักมากค่ะ
เสร็จแล้ว
ว้าว
อาอีเชิญเลยครับ
ดีค่ะ
อันนี้สำหรับคุณหลานแต่อันนี้สำหรับทั้งสองคนเลยนะคะเราก็ขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะคะตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้เอาไว้ติดครัวด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกเผาเพื่อของแม่ประนอมทำอะไรปรุงอะไรก็อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะได้ชิม
อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ควรจะได้ชิมกันใช่ไหมพี่ไก่
ค่ะก็ทานแบบนี้นะคะสำหรับคุณหลานที่ไม่ใส่พริกค่ะ
เราก็เลยเตรียมพริกป่นมาไว้
เราก็เตรียมพริกป่นแล้วเราก็เตรียมเกลือมาอ่ะพี่โตตงตักแจกเลย
ตักแจกเลยคุณอาเชิญเลยค่ะคุณอาตักแจกเลยค่ะ
ค่ะ
ตักให้
เป็นเมนูของโปรดของหลานแล้วเขารักหลานมาก
แน่นอน
จะทำเนี่ยยังต้องเผื่อหลานอยู่หลานกินไม่ได้
ให้พี่ไก่
ใช่
เลยต้องมีพริกแยก
เลยต้อง
ต้องมีพริก
เผื่อทุกคน
มีพริก
แยก
นะคะ
เผื่อทุกคน
แยก
เดี๋ยวบอมตักให้นะคะพี่ธง
โอเค
ได้เลยค่ะของพี่ตักพริกมาให้พี่ด้วย
โอเคค่ะ
ไก่เบคอน
อีกขั้นนิดหนึ่ง
ได้เลย
สักเม็ดหนึ่ง
กระเทียมด้วยไหมคะ
พริกไป
ค่ะ
ให้เบคอนพี่ไก่
เดี๋ยวเรามาชิมว่าน่าสนใจแค่ไหน
ได้ค่ะ
นะ
ถ้าอร่อยตามไปที่ร้านที่
บรรทัดทองคาเฟ่ค่ะ
บรรทัดทองคาเฟ่ชื่อบรรทัดทอง
บรรทัดทองคาเฟ่
ชื่อบรรทัดใช่ค่ะ
คาเฟ่เลยโอ้ อืม อืม
อืม
อืม พี่ธง พี่ไก่ใส่พริกป่นไปแล้วอร่อย แล้วก็เส้นกำลังดี
ใช่
เบคอนกรอบ
เบคอนกรอบค่ะ
หอม
อืม
คุณผู้ชมค่ะเชิญไปเลยนะคะบรรทัดทองคาเฟ่เปิดทุก
ทุกวันค่ะ
วันตั้งแต่
8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ
8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนหลัง5 โมงเย็น มีกรุบกริบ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 นะคะจานสปาเกตตี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสปาเกตตี้มีที่นั่นหมดเลย
ก็มาเลยค่ะกบกิบใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คุณน้องฝากละคร
ฝากละคร
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงทางช่อง3ค่ะก็ตอนนี้ on air อยู่ทุกวันพุธกับวันพฤหัสค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะ
มีอะไรที่ทุกคนจะต้องดูให้ได้
ทุกคน
ทำไมต้องดูเรื่องนี้
คือ เรื่องเข้มข้นมากแล้วก็เป็นแนวเป็นการมันเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการเล่าแนวใหม่ที่น่าจะยังไม่เคยเห็นกันเลยค่ะแล้วก็ตัวละครน่ารักพี่เบลล่าพี่เจมส์จิแล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆแบบว่าใส่กันสุดมากคือ
ฮะ
ขำกันก่อนเข้ากองอะขำตลอดเวลาก็เลยเชื่อว่าคนดูน่าจะ happy กับเรื่องนี้มากๆค่ะ
เป็นละครทั้งแนว comedy
comedy
ทางช่อง 3 กด
กด
ใช่ค่ะ
33 นะคะ
3 3ค่ะ นะวัน
สำหรับวันนี้พี่ไก่ก็ขอขอบคุณที่ได้ทานสปาเกตตี้รสคุณหลานแต่เติมพริกก็เป็นรสคุณไก่ค่ะขอบคุณมาก
ได้นะขอบคุณมากนะค
ขอบคุณนะ
ครับคุณ
ะ
คะขอบคุณค่
อา
และช่วงหน้านะคะแต่งตัวมากินของพี่ไก่จะไปร้านไหนต้องติดตามนะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย และแขกรับเชิญคนพิเศษพี่ปุ้ยพี่มนต์วาแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยือนรายการเราแต่จะเอาอะไรมาฝากนั้นไปชมกันครับ
มาแล้วค่ะคุณปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่ไก่พี่ไก่สวัสดีค่ะ
นี่คุณเราไม่ได้เจอกันนานมาก
มากค่ะ
แล้ววันนี้วันดีจังหวะดีแสดงฝีมือทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเขาลองดูลองน้ำ
ค่ะ ด้วยค่ะ อืม น้องชอบ
ใช่ไหม
อร่อยมาก
นี่คุณขาขอบอก
10ปี
สวยขึ้น
พี่ไก่ปุ้ยเจอพี่ไก่ตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆ
อืม เออ เออ
23 ตั้งแต่เข้าช่อง3ใหม่ๆ
เออ
ปีนี้ปุ้ย54พี่ไก่คิดดู
ว้าย
พี่จำสมัยปุ้ยอ่านข่าวได้ไหม
ใช่ จำได้
คือหน้าแก่ก่อนวัยมากอ่ะก็คือคนเรียกป้าคือมันแก่จริงๆพี่ไก่ไปดูหน้าตอนนั้นอ่ะอยากจะบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าตอนนั้น
<laughs> ใช่ อืม ฮะ
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะเราสามารถทำตัวเราให้ดูดีได้ในแบบของเรา
อือฮึ
แล้วมาช่วงหลังๆมาปุ้ยก็มาเห็นหลายคนมาเห็นทั้งพี่โน่ทั้งพี่ปุ๋ยนิทัศน์เอาง่ายๆเลยแบบเราเปรียบเทียบว่าผู้ชายแบบพี่นีโน่
ฮะ
เมธินีเนี่ยที่เมื่อก่อนเขาจะดื่มดริงก์
สายเฮ
แล้วก็ <laughs> จะโซมไปพักหนึ่งแต่มาช่วงนี้เอ๊ะทำไมพี่โน่อีก2ปีรับเบี้ยผู้สูงอายุแต่ว่าหน้าดูดีขึ้น
<laughs> อืม
คืออยากจะบอกเลยว่าอยากให้แบบเปิดใจลองเพราะเมื่อกี้เห็นหน้าพี่ปุ้ยสมัยก่อนที่คนเรียกป้าแล้วนะตอนนี้ให้ดูแบบทั้งตัวเลย
ฮะ อืม
นี่ทั้งตัวเลยแล้วปัญหาที่หนักๆแบบนั้นที่พูดมาทั้งหมดนะคะแล้วเรากลับมานั่งคุยกับพี่ไก่เนี่ยในวัย
ค่ะ
54 ซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเวอร์ชันเนี่ยเขาเรียกว่า Trilagina 12X Trilagina 12X ตัวใหม่นี้นะคะเขามี 5D Matrix Color ค่ะมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Trilagina ค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวนอนหรือแนวตั้งเนี่ยเขาทำได้ดีทั้ง2แนวเลยค่ะเพราะว่ามันจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน 14 วันอันนี้เขามีเอกสารรับรองค่ะแล้วอยากจะบอกว่ามารายการอลหม่านจานใหม่
จานใหม่เด็ด
คืออยากจะบอกเลยว่ามันเป็นโปรเปิดตัวของแถมใหม่ที่รายการนี้รายการแรกอยากจะบอกว่ายกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยที่หมายเลข 1577 นะคะหรือว่า
ฮะ
Line at Trilagina Brand คุณผู้ชมจะได้ 200 สายที่จะได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมแน่นอนอยู่แล้วคุณผู้ชมจะได้ Trilagina 2 กระปุกใหญ่
อืม
แล้วจะได้ Trilagina ที่เป็นพกพาอีก 2 กระปุกอันนี้เป็นเซรั่มล้วนๆ4กระปุกแล้วนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมจะได้ของแถมตัวเด็ดนั่นก็คือ
ค่ะ
Super Hya Booster ตัวใหม่ตัวนี้ของ Trilagina ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยตัวนี้เลย 5 ชิ้นนี้จาก 1,600 บาทนะคะคุณผู้ชมจ่ายราคาเดิมเหมือนปีแรกเลยคือ 2,990 บาท
อุ้ย
แล้วพี่ไก่จะสังเกต
ว่า
ตัวพ่อตัวแม่ในวงการใช้เยอะ
เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไก่ไปดูเลยนะคือมีทั้งออกตัวและไม่ออกตัวนะคะและถ้าไม่ดีจริงใครจะออกมาพูดให้เสียชื่อนี่ก็พูดกันมาตั้ง
อืม เออใช่
4-5 ปีแล้ว
ใช่ใช่อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้โทรจองที่หมายเลขนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ1577 หรือสะดวกไลน์ก็
อืม
Line at Trilagina Brand คุณผู้ชมจะได้ 2 กระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะได้อีก 2 พกพาแล้วคุณผู้ชมจะได้นี่ค่ะตัวนี้เลยก็คือ Super Hya Booster ตัวใหม่ล่าสุดของ Trilagina 5 ชิ้นนี้นะคะจ่ายเหมือนปีแรกเลยค่ะ
อืม
2,990 บาทผ่านแล้วหมดเลยนะคะสำหรับ Hya Booster ตัวนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบโทรจองเอาแค่โทรจองก่อน
ว้าย
ยังไม่ต้องคิดมาไม่ต้องคิดอะไรเลยกดไปเลย
ฮะ
1577ยังไม่ต้องจ่ายตังค์1577เลยค่ะ
ฮะ
ทั้งหมดนี้จัดส่งให้ฟรีของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายก็ได้ค่ะบาท
มีแต่รายการที่
โอลหม่านจาน
ใหม่เด็ดค่ะ
ใหม่เด็ด เท่านั้นค่ะ
<laughs> ค่ะ
และช่วงสุดท้ายสนับสนุนโดย Lively และทิพยประกันภัยค่ะ กับช่วง
ในช่วงแต่งตัวมากิน
มากินนะคะ
วันนี้ดิฉันไม่อยากจะคุยแล้วค่ะ
คุยได้เพราะหนูทราบมาคร่าวๆแล้ว
ว่า
ว่าพี่ไก่กำลังจะไปร้านตู้กับข้าว
ขอบอกร้านนี้ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ ดิฉันถูกเทียบเชิญมาจากภูเก็ต
อยากจะไปชิมร้านนี้จังเลยเป็นร้านในฝันหนูอยู่ร้านหนึ่งนะ
อยากไปใช่ไหม
หนูอยากไป
ไปเลยไปก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้โห พี่ไก่ <laughs> คุณรู้ไหมครับว่าชุดคุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ชุดขู่ข้วนค่ะ เป็นชุดเจ้าสาวของพื้นเมืองภูเก็ตเลย <laughs> เพราะวันนี้ค่ะในช่วงแต่งตัวมากินของเราสองคนพี่ไก่
ค่ะ
เราอยู่กันที่ไหนคะ
ร้านตู้กับข้าว ภูเก็ตค่ะ
เรานะคะไม่ได้อยู่แค่ที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ค่ะเราตรงมาเลยนะคะที่ภูเก็ตมาอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตเลย
ใช่ ใครมาภูเก็ตแล้วไม่ได้มาตู้กับข้าว ก็เหมือนไม่ได้มาภูเก็ตค่ะ
จริง มันคือแลนด์มาร์คที่สุดยอด แล้วก็บอกเลยว่าเมนูที่ร้านนี้นะคะ
ใช่
เด็ดหลายเมนู
เด็ดทุกอย่างค่ะ
โอ้ยจะเป็นยังไงวันนี้เราต้องเข้าไปเลยไหมคะ
ได้เลย
สวัสดีค่ะพี่คิ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ม
พี่คิ
ยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆ
วันนี้เจ้าบ้านเนาะแบบเชิญเราสองคนเลยมาที่ร้านนี้เลยพี่ไก่
คุณดูอาหารก็สิคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้พี่กิมนำเสนออะไรบ้าง
วันนี้ถ้า signature จริงๆของที่ร้านนะครับแล้วก็ได้มิชลินมาก็จะ
ค่ะ
ครับ
ต้องหมูฮ้องครับผม
หมูฮอง
นี่เลย
หมูฮ้องภูเก็ตอันนี้เลย
โอ้โห
อันนี้เนี่ยเราใช้หมูนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
หมู ราวนมนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เราหมักประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็เคี่ยวอย่างเดียวโดยไม่ต้องใส่น้ำนะครับน้ำหมูก็จะออกมาเอง
โอ้ ค่ะก็คือเป็นที่แบบเซ็งแซ่เลยว่ามานี่ต้องหมูฮ้องเนี่ย
ใช้เวลามาก
เต้าหมูฮ
ใช่
ต้องร้านนี้เลย
อง
แต่เมนูอื่นที่ร้านนี้นะคะ
ใช่
ก็น่าสนใจมากเพราะว่าชื่อดังไม่เหมือนกัน
อันนี้คือค่ะ
อันนี้เนี่ยแนะนำเหมือนกันอันนี้มาภูเก็ตจะต้องกินเหลี่ยมต้อผัดเคยเค็ม
เลย ค่ะ เหลี่ยมต้อ
เหลี่ยมต้อคือชิ้นหมูส่วนหนึ่งใต้ราวนมด้านขาหลังซ้ายและขวา
โอ้โห
ใช่
ละเอียดมาก
อันนี้ละเอียดมากเพราะว่าเราไหมรู้ไหม
กว่าจะได้วัตถุดิบ
หนึ่งตัวเนี่ยจะมีอยู่ประมาณแค่ 3-4 ขีด texture ของมันเนี่ยจะอร่อยกว่าหมู3ชั้น
ค่ะ
แล้วเมนูต่อไปแล้ว
ใช่
อัน
ครับพี่
อัน
นี้เลย
คิมขา
นี้ก็นำเสนออันนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
ทางภูเก็ตเราเรียกว่าน้ำชุบหยำ
ค่ะ
น้ำชุบหยำก็คือเกิดจากการเอาตัวกุ้งตัวไม่ใหญ่เอาไปต้มน้ำนิดเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะเอาน้ำนั้นนะเอามาขยำกับกะปิเผา
อ่า
ต่อไปก็ลืมไม่ได้เลยก็คือแกงส้มภูเก็ต
ต่อไปเลยอันนี้เลย ค่ะ ค่ะ
เราแกงส้มด้วยกับสับปะรดภูเก็ตซึ่งเป็นเอกลักษณ์
แกงส้มภูเก็ต อ๋อ
แต่สับปะรดภูเก็ตเอกลักษณ์เขาคือเนื้อเขาจะแข็งแล้วเนื้อเขาจะไม่เละน้ำลายไหลฮะ
อ๋อ น้ำลายไหลเลยอันนี้นะคะ
อันนี้ละค่ะ
อันนี้ก็นำเสนอครับอันนี้ผักเหมียงต้มกะทิกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นผักเหมียงก็คือผักทางใต้อันนี้อร่อย
แต่ที่มาแล้วไม่ทานอีกอย่างหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เลย
เลยคือหมี่หุ้นแกงปู
คือ
โอ้โห ปูมาเป็นแบบเยอะมาก
หมี่หุ้นแกงปูฮะทานกับหมี่หุ้นคือหมี่ขาว
เปิด กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดเนี่ยฮะเราเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง
ค่ะ
3 ทุ่มเบอร์ 076-608-888 ตั้งอยู่ที่ถนนพังงานะครับ
ค่ะ ภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆกับธนาคารกสิกร
อืม
นะครับฝั่งตรงข้ามกับศาลเจ้าแสงธรรม
ต้องชิมเลยค่ะเมนู
ต้องชิมฮะ
ขอชิมนี้ก่อน
เด็ดก่อนเลย
ใจต้องชิมหมูฮ้องก่อน
หมูอ่อง
นะฮะ มันจะเหนียวหนึบหนึบ รสชาติจะแบบหวานเค็มผสมปลาแรมปลาแรม
เข้มข้นมาก เป็นยังไงบ้างครับคุณวรายุทธ คุณตูน
อร่อยมากค่ะ
อืม
คือมันกลมกล่อมนะมันมีความหวานนิดๆมีความเค็มหน่อยๆแล้ว
ค่ะ
ใช่
ใส่เข้าไปละลายในปากค่ะ
ใช
จริง
ไม่ต้องเคี้ยวเลยคุณ
่ ฮะเดี๋ยวลองดูเหลี่ยมต้อไหม
อันนี้เลย
ลิ้มต่อลิ้มต่อ
นั่นอ๋อ
ลองดูเหลี่ยมต้อดูที่ว่าพี่บอกว่า
มา
เขาจะหนึบหนึบ
มันมีความเปรี้ยว
อืม
ใช่
แล้วมีความหอม
มีความหอมมะนาว
ค่ะ
หอมมะนาวกับ เขาเรียกกะปิ
เคยด้วยนะกะปิ
เคยกะปิน้ำเขาเรียกว่าเคยน้ำนะฮะอันเนี้ยต้องทานกับผักสด
เคยใช่ไหมครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลองชิมดูอันนี้คือน้ำชุบหยำยิ่งทานกับขมิ้นขาวนะ
แต่ลอง ค่ะ
ลองขมิ้นขาวไปด้วยโอ้โหแบบ
อันนี้นะคะ
ใช่คุณจะมีความรู้สึกว่ามันสดชื่น
พี่ไก่
ใช่ไหม มันแบบ มันสดชื่นจริง
รสถึง ก็รสถึงมาก
มันถูกกับขมิ้นขาว
ใช่อร่อยมากกินกับพี่ขาวพี่ชอบกินมากเอาน้ำพริกราด
ใช่ค่ะ
มันลงตัว
เมนูถัดไปเลยค่ะพี่คิมค่ะ
ตัวเมนูต่อไปก็คือแกงส้ม
ค่ะ
สุดจะบรรยายค่ะ
สุดจะบรรยายใช่ไหมอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยจริง นี่ไม่รู้จะอะไรเด็ดไปกว่าหมูฮ้องเนี่ยเด็ดกันทุกอันเลยพี่ไก่
อร่อย
ใช่
เลือกไม่ถูกเลยเด็ดทุกอันเลย
อืม
แต่รสชาติ
เมนูนี้ขึ้นชื่ออีกเมนูหนึ่งเลย
อันนี้มันที่ก็ชื่อครับมีหุ้นแกงปูนะฮะลองต้องลองชิม
ค่ะ
มันจะนัวนัว
อร่อยมาก
มันละมุนนะ
ค่ะ
ใช
มันมี่ความกลมกล่อมนะคุณครับแล้วยิ่งเข้ากับ
ปูอีกค่ะ
หมี่หุ้นนะ มันลงตัวกันพอดีพอดีโดยที่ คิดไม่ถึงนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับพี่ไก่ต้องมอบป้ายการันตีเ
นะครับ
ต้องมอบค่ะ
ดี๋ยวเราเซ็นสดๆกันตรงนี้ให้พี่คิมเลย
โอ้เหรอครับมา
พี่คิมสุดที่รักเลยมา
อร่อยอย่างนี้ต้องมีการันตีโดยรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
ค่ะ เด็ดค่ะวันนี้คุณพี่ไก่เนาะพี่ไก่วรายุทธกับมาวินค่ะต้องขอบคุณพี่คิมด้วยค่
ค่ะ ขอบคุณพี่คิมมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องดองเช่นกันครับขอบคุณครับ
ะ ค่ะ
วันนี้ขอบอกเลยว่าเหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหมคะวันนี้ฉันแต่งตัวเป็นสาวภูเก็ต
ชาวภูเก็ตอ๋อเอาอุ๊ย
อะ
พื้นเมืองเขานะ
Yes แล้วพี่คิมบอกว่า
อะไรคะ
ถ้าเจอน้องทองทองให้เอาแกงส้มมาฝาก
อยากกินมากที่สุด
นี่ขอบอกฉันหิ้วขึ้นเครื่องมาเลยนะยะเธอถ้าไม่ใช่เธอฉันไม่เอามาถ้าเธอไม่บอกว่าเธอปลื้มพี่คิมฉันก็ไม่เอามา
เอาเบอร์โทรเข้าไปให้หนูไหม <laughs> เดี๋ยวต้องชิมกันนะ
เขามีแฟนแล้ว
ใครอยากจะชิมนะคะอาหารแบบจัดจ้านรสแบบภาคใต้จริงๆเนาะต้องร้านตู้กับข้าวค่ะ
ใช่ แน่นอนเลยค่ะเปิดทุกวันนะคะและอร่อยเด็ด
นะคะ เดี๋ยวจะรีบไปชิมนะคะ
ค่ะ
เวลาหมดเวลาแล้วนะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ อลหม่าน
จานใหม่เด็ดค่ะ
ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:15 ทางช่อง 3 กด 33 สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีครับ แล้ววันนี้พาใครมา
เป็นเพื่อนแก๊ปครับ
รู้ไม่เห็นเพื่อนมาทำไมล่ะ
ให้เข้าใจว่าเป็นภรรยาหรือไง
คือถ้าโทรศัพท์ผมหายผมไม่กลัวถ้าโทรศัพท์ไปท็อปหายอะ
ทำไมอ่ะ
ความลับผมอยู่ในเครื่องมันเยอะมาก
อ้าว
หมูไม่สุกแล้วข้างนอกไหม
ข้างนอกมันจะไหม้
ที่ร้านให้หมูน้อยมันจะได้สุกง่าย
อ๋อ
อ่ะเก่งนะมาวิน
เด็กมหิดลถ้าเกิดจบมหิดลแล้วถ้าไม่เคยทานร้านอัญญานี่
ถือว่าไม่ได้เรียนมหิดล
ถือว่าไม่ได้เรียนมหิดล
ไม่ถึงนี่คือน้ำพริก
DIY ครับ จะเป็นคล้ายๆน้ำพริกขี้กา